สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ชวนเที่ยวชมชิมสนุกยาวข้ามปี หนุนกาชาดสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ และนางโสภา ธรรมประจำจิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2569 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 รวม 10 วัน 10 คืน โดยมีนายธาตรี สิริรุ่งวานิช และนายสุกิจ เหลืองสกุลไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายสะอาด วงศ์รักษ์ ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด นายอำเภอทั้ง 22 อำเภอ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชน ดร.กัลยาณี ธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ และประชาชนร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อหารายได้นำไปสนับสนุนกิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัด ในการบรรเทาสาธารณภัย ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ประสบความเดือดร้อน และกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆ ของจังหวัด นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของจังหวัด อันเป็นอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์สี่เผ่าไทยได้แก่ เขมร ส่วยหรือกุย ลาว และเยอ ให้คนรุ่นหลังได้เชิดชูช่วยดำรงให้คงอยู่สืบไป พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง ได้ร่วมสนุกสนานเพลิดเพลินกับการแสดงมหรสพ การออกร้านสินค้าและอาหารพื้นบ้าน เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหลังฤดูเก็บเกี่ยว และเฉลิมฉลองในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ การจัดงานดังกล่าวยังถือเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างข้าราชการ พ่อค้าและประชาชนในจังหวัด ให้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน สร้างสีสันและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ช่วงปลายปีอีกด้วย จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวศรีสะเกษเที่ยวชมงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2569 ในระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษด้วย ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วยการออกร้านธรากาชาดชิงรางวัลปีใหม่ การจัดนิทรรศการของส่วนราชการอำเภอทั้ง 22 อำเภอ การเดินแบบผ้าไหมพื้นเมืองศรีสะเกษ การประกวดผลผลิตทางการเกษตรกรรม และอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งนี้เพื่อจัดหารายได้นำไปสนับสนุนกิจกรรมเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ และช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบภัยต่างๆ อันเป็นสาธารณกุศลในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ